สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำวล็อกหนึ่งวันกันนะครับ มาดูกันว่าหนึ่งวันจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็ล้างหน้าแปรงฟันครับ แต่ไม่ได้ถ่ายครับ ก็เลยมารีดชุดนักเรียนครับ พอรีดผ้าเสร็จก็มากวาดบ้านกันนะครับ เน้นเสร็จไม่เน้นสะอาดครับ พอกวาดบ้านเสร็จก็กินข้าวเตรียมตัวไปทำงาน กับข้าววันนี้ก็จะเป็นข้าวกล่องกับกับผัดปลาหมึกนะครับ งาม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 พอกินข้าวเสร็จก็แต่งตัวไปเก็บขี้ยางกันเลยครับ เดินทางแล้ว เส้นทางของเราก็ลำบากนิดนึงครับ บนิดแหละเพราะอยู่บนภูเขานะครับ อยู่บนภูนะครับ นี่นะครับเราก็จะจอดรถไว้นะครับ เพราะเอารถขึ้นไปไม่ได้ครับ ต้องเดินครับ เดินขึ้นมาไม่นานครับก็ถึงแล้วครับ ป่ายางของเรา กล้องที่ใช้ก็จะเป็น Canon เจ็ดร้อย ดี นะครับ ก็นั่นแหละ พอขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเก็บกันเลยโดยใช้กระสอบแค่หนึ่งใบนะครับ เก็บใส่กระสอบนะครับ ได้แล้วหนึ่งกระสอบ นี่ ให้ดูวิวด้วยครับ เก็บยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ เสร็จแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็เก็บมารวมกันไว้ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะกลับบ้านนะครับ พอถึงบ้านก็อาบน้ำนอนพักนะครับ พอตื่นนอนเราก็จะมาซักชุดนักเรียนกันนะครับ ก็ไม่ใส่เสื้อเหมือนเดิมตามเคย ชุดนักเรียนแช่ไว้หลายวันแล้วครับ เพิ่งได้ซักครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ เพราะมีเครื่องปั่นนะครับ ก็ซักกางเกงนักเรียนต่อเลยนะครับ ก็ซักกางเกงเสร็จแล้ว ก็ปั่น ปั้นหมาดๆก็เตรียมปั่นแห้งเลยครับ ซักเสร็จแล้วเราก็จะปั่นแห้งนะครับ เคปิดไปโหลด เคก็เริ่มปั่นเลยนะครับ พอซักผ้าเสร็จนะครับ ก็มาล้างรถต่อเลยครับ ขอเปลี่ยนชุดให้เข้ากับรถนิดนึงนะครับ คือไม่มีอะไรทำแล้วครับ ก็เลยมาล้างรถนะครับ โอเค พอฉีดน้ำเสร็จก็ถูเลยครับ พอล้างเสร็จก็ฉีดน้ำอีกรอบนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ขอจบวล็อกหนึ่งวันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ